เอ๊ะสวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ IM -AIM Channel อีกแล้ว วันนี้หลังจากคลิปที่เรารีวิวของจากตลาดเจ้าประสิทธิ์ วันนี้เราก็จะมาฟักไข่กัน เป็นไข่ไดโนเสาร์จิ๋วนะ เราไม่แน่ใจว่าคลิปที่แล้วนะคะ เราได้บอกหรือเปล่าว่าอันเนี้ยราคาสิบบาทนะ เหมือนคลิปที่แล้วที่รีวิวก็ไม่ค่อยได้สนใจไอ้ไข่นี้เท่าไหร่เลยนะคะ นี่วันนี้มีเอลซ่ามาด้วย จ้าเอเอลซ่าน้อย นะคะ ถ้าไม่เสียงรบกวนก็ต้องขอโทษด้วย <laughs> นะคะ โอเค มา กันเลย นะ ก็จะมีภาชนะ อันนี้ โอ้โห พูดดังไปนะคะ ภาชนะอันนี้ แล้วก็น้ำ เปล่าบริสุทธิ์ <laughs> น้ำเปล่าบริสุทธิ์นะคะ เราจะมาลองดูค่ะ ถ้าเกิดว่าเราใช้น้ำเย็นมันจะเป็นอะไรไหม เพราะว่าปกติเขาให้ใช้น้ำตามอุณหภูมิห้องใช่ไหม อันนี้ใช้น้ำเย็น เทใส่ภาชนะ เออ ติดติดอ้าโอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวก็มาแกะไดโนเสาร์กัน เราเลือกมาเป็นสีเหลืองนะคะ แล้วเขาก็แพ็คให้อย่างดี นี่ นี่ เห็นรายละเอียดไหม ไปเริ่มกันเลย อุ๊ย เสียงมันร้อน ไปสิ มัน มันจะล้นปะเนี่ย เหมือนเราต้องไป เอาน้ำออกหน่อย ไหม เปล่า ไม่รู้อะ โอเค ยังไงก็ต้องไปศึกษาต่อนะคะ ยังไงคลิปนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบาย